วันนี้มาตำแตงครับ ประกอบด้วยแตง ตำพริกแห้งนะครับ ใส่น้ำตาลไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ยำยำยำแล้วก็มายำแตงครับ แล้วก็ฝานแตงใส่ครับ อร่อยอร่อยครับ เมนูทำง่ายๆ ระวังมือด้วยนะครับ มันจะทำง่าย อย่างนี้ใส่ทั้งเปลือกใส่ทั้งไส้ลงไปเลยนะครับ นี่ก็ยำครับยำเลยครับ โอ้ วางมือครับ แตงมันกินง่ายครับ ง่ายๆครับ อาหาร ระวังมือด้วยครับ โอ้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยหนึ่งลูก ต่อไปก็ตำครับ นี้ตำโดยไม่ใส่ น้ำปลานะครับ จะใส่เฉพาะ น้ำปลาร้านะครับ แค่ฟังเสียงก็น่าอร่อยเลยครับ ใส่น้ำปลาร้า2 ช้อนครับ พอแล้วครับ ชิมหน่อยครับ รสชาติเยี่ยมครับ อร่อยครับ ใส่มะนาวไปครับ ลืมใส่มะนาวครับ นี่ตำใส่เฉพาะน้ำปลาร้าอย่างเดียวนะครับ ปลาร้าสำเร็จรูปแล้วก็ใส่มะนาวครับ ใส่น้ำตาลอ้อยครับเป็นก้อนครับ ชิมก่อนครับ ใช้ช้อนนะครับเพราะ มือบีบมะนาว ขอไว้นะครับ หันมาด้านนี้ครับ ตักใส่นะครับ โค้ง แตงหนึ่งลูกนะครับ กินคนเดียว ดูสิครับ ดูครับ น่ากินมากเลยครับ กับตำแตงนะครับ บ้านๆครับ ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับหิวแล้วครับ